ปาฏิเทสนีย์ สี่ ปาฏิเทสนีย์ แปลว่าพึงแสดงคืน จัดเป็นอาบัติเบา เมื่อภิกษุล่วงละเมิดเข้า จะพ้นอาบัติด้วยการต้องแสดงต่อภิกษุรูปหนึ่ง ปาฏิเทสนีย์ สิกขาบทที่หนึ่ง ภิกษุใดรับของเคี้ยวก็ดี ของฉันก็ดี ด้วยมือของตน จากมือของนางภิกษุณีผู้มิใช่ญาติ ผู้เข้าไปแล้วสู่ละแวกบ้าน แล้วเคี้ยวก็ดี ฉันก็ดี อันภิกษุนั้นพึงแสดงคืนว่า แน่ เธอ ฉันต้องทำที่น่าติ ไม่เป็นที่สบาย ควรจะแสดงคืน ฉันแสดงคืนธรรมนั้น ครั้งนั้นมีภิกษุณีรูปหนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตไปในพระนครสาวัตถี เวลากลับ พบภิกษุรูปหนึ่ง แล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า นิมนต์พระคุณเจ้าโปรดรับภิกษา ภิกษุนั้นกล่าวว่า ดีละ น้องหญิง แล้วได้รับภิกษาไปทั้งหมด ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้เที่ยง ภิกษุณีนั้นไม่อาจไปเที่ยวบิณฑบาตได้ จึงอดอาหาร แม้วันที่สอง วันที่สาม ภิกษุณีนั้นก็นิมนต์ภิกษุรูปนั้นรับภิกษาเช่นเดิม แล้วภิกษุนั้นก็รับภิกษาไปทั้งหมด ภิกษุณีนั้นจึงอดอาหารอีก ครั้นต่อมาวันที่สี่ ภิกษุณีนั้นเดินสวนเซไปตามถนน เศรษฐีคหบดีขึ้นรถสวนทางมา ได้กล่าวกับภิกษุณีนั้นว่า นิมนต์หลีกไปหน่อยแม่เจ้า ภิกษุณีนั้นหลีกหลบ ล้มลงในที่นั้นเอง คหบดีได้ขอขมาโทษภิกษุณีนั้นว่า ข้าแต่แม่เจ้า ขอท่านโปรดอดโทษแก่ข้าพเจ้าที่ทำให้ท่านล้มลง เจ้าข้า ภิกษุณีตอบว่า ดูก่อนคหบดี ท่านไม่ได้ทำให้ฉันล้มลง ฉันเองต่างหากที่มีกำลังน้อย คหบดีถามว่า ข้าแต่แม่เจ้า ก็เพราะเหตุไรเล่า แม่เจ้าจึงมีกำลังน้อย ภิกษุณีนั้นจึงได้เล่าความนั้นให้คหบดีทราบ คหบดีจึงนำภิกษุณีนั้นไปเพื่อถวายภัตที่เรือน แล้วเพ่งโทษ ติเตียน โพธนาว่า ไฉนพระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย จึงได้รับอามิสจากมือภิกษุณีเล่า ในเมื่อมาตุคามมีลาภอัตคัด ภิกษุทั้งหลายได้ยินคหบดีเพ่งโทษเช่นนั้น จนมีบรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยเพ่งโทษ ติเตียน โพธนาว่า ไฉนภิกษุจึงรับอามิสจากมือภิกษุณีเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ ภิกษุผู้มิใช่ญาติ ย่อมไม่รู้การกระทำของภิกษุณีผู้มิใช่ญาติ อันสมควรหรือไม่สมควร ของที่มีอยู่หรือไม่มี ไฉนเธอจึงได้รับอามิสจากมือภิกษุณีผู้มิใช่ญาติเล่า การกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว นี่แหละเป็นเหตุให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ปาฏิเทสนีสิกขาบทที่สองภิกษุทั้งหลายรับนิมนต์ฉันอยู่ในสกุลถ้าภิกษุณีมายืนสั่งเสียอยู่ในที่นั้นว่า จงถวายแกงในรูปนี้จงถวายข้าวในรูปนี้ภิกษุทั้งหลายนั้นพึงรุกรานภิกษุณีนั้นว่าน้องหญิงเธอจงหลีกไปเสียตลอดเวลาที่ภิกษุฉันอยู่ ถ้าภิกษุแม้รูปหนึ่งไม่กล่าวออกไปเพื่อจะรุกรานภิกษุณีนั้นว่าน้องหญิงเธอจงหลีกไปเสียตลอดเวลาที่ภิกษุฉันอยู่ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงคืนว่าแน่ เธอพวกฉันต้องทำที่น่าติไม่เป็นที่สบาย ควรจะแสดงคืนพวกจะแสดงคืนธรรมนั้น ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายรับนิมนต์ฉันอยู่ในสกุล มีภิกษุณีเหล่าฉัพพคีมายืนบงการให้เขาถวายของแก่พระฉัพพคีว่า จงถวายแกงที่ท่านรูปนี้จงถวายข้าวที่ท่านรูปนี้ พวกพระฉัพพคีได้ฉันตามความต้องการ ภิกษุเหล่าอื่น ฉันไม่ได้ดังประสงค์จนมีบรรดาภิกษุผู้มักน้อยเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่า ไฉนพระฉัพพคี จึงไม่ห้ามปรามภิกษุณีฉัพพคีผู้บงการเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า นี้แลเป็นเหตุให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ปาฏิเทสนีสิกขาบทที่สามภิกษุใดไม่ได้รับนิมนต์ก่อน มิใช่ผู้อาพาธรับของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีในสกุลที่สงฆ์สมมุติว่าเป็นเสขะเห็นปานนั้นด้วยมือของตนแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีภิกษุนั้นพึงแสดงคืนว่าแน่ เธอฉันต้องกรรมที่น่าติไม่เป็นที่สบายควรจะแสดงคืน ฉันแสดงคืนธรรมนั้น ครั้งนั้นในพระนครสาวัตถีมีตระกูลหนึ่ง ทั้งสามีภรรยาเจริญด้วยศรัทธาแต่หย่อนด้วยโภคทรัพย์ เขาได้สละของเคี้ยวของฉันอันเป็นอาหารมื้อเช้าซึ่งบังเกิดในตระกูลนั้นทั้งหมดแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วบางคราวถึงกับอดอยากอยู่ ชาวบ้านพากันเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรจึงรับอาหารไม่รู้จักประมาณสามีภรรยาคู่นี้ได้ถวายแก่สมณะเหล่านี้แล้วบางคราวถึงกับอดอาหารอยู่ ภิกษุทั้งหลายได้ยินพวกชาวบ้านนั้นเพ่งโทษติเตียนโพธนาอยู่จึงได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมีกถาในเพราะเหตุนั้นเป็นเค้ามูลแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตระกูลใดเจริญด้วยศรัทธาแต่หย่อนด้วยโภคทรัพย์เราอนุญาตให้สมมุติว่าเป็นเสขะแก่ตระกูลเห็นปานนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพึงให้เสขะสมมุติอย่างนี้ ภิกษุผู้ฉลาด ผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจา นี้แลเป็นเหตุให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท คำว่าเสขะเป็นชื่อเรียกบุคคลผู้ได้บรรลุมรรคผลต่ำกว่าพระอรหัตผล แปลว่าผู้ยังศึกษา คือยังจะต้องปฏิบัติเพื่อทำอันสูงขึ้นไปอีก สกุลใดมีศรัทธากล้า โดยฐานเป็นเสขะ แต่ยากจน ทรงให้สงฆ์สวดประกาศสมมุติ ด้วยยติทุติยกรรมวาจา ตั้งว่าเป็นเสขะ และไม่ให้ภิกษุเข้าไปรับบิณฑบาตในตระกูลนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เขาสึกหรอ เว้นไว้แต่เขานิมนต์เองหรืออาพาธ เมื่อไม่มีเหตุ แต่ขืนเข้าไป จะปรับปาฏิเทสนี ด้วยสิกขาบทนี้ ปาฏิเทสนี สิกขาบทที่สี่ ภิกษุใด อยู่ในเสนาสนะป่า ที่รู้กันว่าเป็นที่น่ารังเกียจ มีภัยเฉพาะหน้า รับของเคี้ยวก็ดี ของฉันก็ดี อันเขาไม่ได้บอกให้รู้ไว้ก่อน ด้วยมือของตน ในวัดที่อยู่ ไม่ใช่ผู้อาพาธ เคี้ยวก็ดี ฉันก็ดี ภิกษุนั้นพึงแสดงคืนว่า แน่ เธอ ฉันต้องทำที่น่าติ ไม่เป็นที่สบาย ควรจะแสดงคืน ฉันจักแสดงคืนธรรมนั้น ครั้งนั้น พวกบ่าวของเจ้าสักยะทั้งหลายคิดก่อการร้าย เมื่อได้ทราบข่าวว่า นางสากิยานี วงเล็บ หญิงในสักยะตระกูล ทั้งหลายปรารถนาจะทำภัตตาหาร ถวายภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ในเสนาสนะป่า จึงไปซุ่มอยู่ที่หนทาง ครั้นนางสากิยานีเหล่านี้ พร้อมกันนำของเคี้ยวของฉันอย่างประณีต เพื่อไปสู่เสนาสนะป่า พวกบ่าวเหล่านั้นจึงได้ออกมาแย่งชิงพวกนางสากิยานีและประทุษร้าย พวกเจ้าสักยะออกไปจับผู้ร้ายพวกนั้นได้พร้อมด้วยของกลาง แล้วพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพธนาว่า เมื่อมีผู้หวังร้ายอาศัยอยู่ในอาราม ไฉนพระคุณเจ้าทั้งหลาย จึงไม่บอกเตือนความเหล่านั้นเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินพวกเจ้าสักยะพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพธนาอยู่ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า นี้แหละเป็นเหตุให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ภิกษุใดอยู่ในเสนาสนะป่า ซึ่งเป็นสถานที่ที่ภิกษุรู้ว่าก่อไปด้วยความน่ารังเกียจและอาจมีภัย แล้วมีของเคี้ยวของฉัน อันใดซึ่งคฤหัสถ์หรือนักบวชผู้ใดผู้หนึ่ง โดยยังไม่บอกแจ้งแก่ภิกษุก่อน ภิกษุไม่ใช่ผู้อาพาธ รับของนั้นเพื่อจะกลืนกิน ในอาราม หรืออุปจาระแห่งอาราม เป็นทุกกฎ เพราะรับ กลืนกิน ต้องปาฏิเทสนีทุกคำกลืน